วันนี้ผมจะมาชมกัน จะพามาชมพระเนื้อตะกั่วเก่าๆหรือว่าตะกรุดตะกั่วตะเก่านะครับ ก่อนที่จะดูพระเครื่องเป็นหรือว่าดูวัตถุโบราณเป็นหรือดูดูเครื่องรางเป็นเราก็ต้องศึกษา basic เนาะ ศึกษา basic ครับ ถ้าเราดูตะกั่วเป็นสักอย่างนะมัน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 เป็น basic ที่ต้องต้องต้องดูให้เป็นนะ ต้องดูให้เป็นนะครับ เพราะว่าไอตัวตัว ตัวเรื่องดูตะกั่วเก่าเป็นไม่เป็นมันทำให้เราดูพระเครื่อง ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ตะกั่วเก่าๆถ้าแก่ตะกั่วหน่อยมันก็จะขึ้นไขอย่างนี้แหละ มันจะขึ้นไขขึ้นเขาเรียกว่า ไขขึ้นเป็นเม็ดเม็ดนะไขขึ้นเป็นเม็ดเม็ด มันแล้วแต่ธรรมชาติของของของตัวตัวตะกั่วนะมาดูนี่นี่นี่ นี่ตะกั่วเก่ามันจะขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเขาเรียกว่าไขหนองนะอย่างเงี้ยเนาะ อย่างนี้เขาเรียกว่าไขหนอง พวกตะกั่วพวกนี้ต้องมีอายุอย่างน้อยเจ็ดสิบปีขึ้นเออ เจ็ดสิบปีขึ้นแปดสิบ